สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาดามก็ยังอยากจะลงอีกนะคะว่า อ่า ดงนี้ก็คือสวยมากนะคะ สวยมาก นะคะ สวยจริงๆนะคะสำหรับดงเงินไหลมาเนาะ ดงเงินไหลมานะคะ น้องน่าจะเรียกชื่อถูกนะคะ น้องน่าจะเรียกชื่อถูกเนาะ นะคะ มีความภูมิใจมาก มีความภูมิใจมากนะคะ ที่ได้มาเห็นนะคะ ได้มาเห็นเนาะ อันนี้ก็คือให้เดินดูใกล้ๆเลยนะคะ มันจะมีทั้ง อ่า กัดสีและไม่กัดสีเนาะ เหมือนจะเป็นทั้งเขียวแล้วก็ ด่างขาวนะคะ มันจะเป็นทั้งเขียวแล้วก็ด่างขาว อันนี้คืออยากให้ดูเนาะ อยากให้ดูว่ามันสวยขนาดไหนนะคะ มันเกิดอยู่ทุกที่เลย มันเกิดอยู่ทุกที่เลยนะคะสำหรับตรงนี้เนาะ อันนี้ให้ดูใกล้ๆนะคะ ซูมดูใกล้ๆบอกเลยว่าสวยมากนะคะ อันนี้จะเป็นพาชมนะคะ พาชม มีความภูมิใจนะคะที่มันเกิดเยอะเนาะ ตรงนี้น่าจะอุดมสมบูรณ์อยู่นะคะ ตอนนี้ มีทุกอย่างก็คือรกนะคะ ถ้าใครมาเอาไปปลูกต่อยอดก็น่าจะได้นะคะ ก็คือความสวยก็อยากให้ดูนะคะ อันนี้คือมันเกิดอยู่ทุกที่นะคะ มันเกิดอยู่ทุกที่นะคะ สวยมากนะคะ สวยมาก สวยจริงๆนะคะ ต้นนี้เนาะ นะคะ บอกเลยว่าสวยนะคะ มีคำเดียวที่พูดได้คือสวยมาก เพราะว่าเป็นดงนะคะ สวยจริงๆนะคะ สวยจริงๆนะคะสำหรับต้นนี้เนาะ ปลูกง่ายเลี้ยงง่ายนะคะ ปลูก ปลูกง่ายเลี้ยงง่าย เป็นไม้เสริมสิริมงคลนะคะ เป็นไม้เสริมสิริมงคลเนาะ ใครปลูกก็ถือว่ามีความโชคดีนะคะ ใครปลูกต้นนี้เนาะ เพราะว่ามันเป็นต้นเงินไหลมานะคะ ใครปลูกก็จะมีโชคลาภวาสนานะคะ โชคลาภวาสนาสำหรับต้นเงินไหลมานี้นะคะ อันนี้คืออยากให้ชมคือมันสวยนะคะ คือมันสวยให้ชมนานๆเลยนะคะ สวยมากนะคะ สวยมาก บอกได้คำเดียวเลยว่าสวย นะคะ ความสวยสวยจริงๆนะคะ
ทำอะไรคุณน้อง
<laughs>
ขายไม้ด่างเหรอ